ครับหลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ สาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ ไม่ติดนะครับ อีกรอบนะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ กุญแจรีโมทก็เป็นทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ด้านหลังมีโลโก้มิตซูนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับทำงานปกตินะครับ ไฟเลี้ยวทำงานนะครับ ล็อก เปิดนะครับ กุญแจเก่าที่หายนะครับ ผมได้รีเซ็ตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะนำกลับมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทหารถไม่เจอนะครับ จะสตาร์ทติด เฉพาะดอกที่อยู่ในมือผมณตอนนี้เท่านั้นนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ